โอเคได้ทราบกันสักที คุณรู้จักเรือจิตรพรชัยไหม มันจะเป็นอีกลำหนึ่งนะครับ นี่กล้าออกไปกล้าทำไปได้นะควบออกไปสองลำนู่น นี่มารับเสียงมาครับ แค่เรือจิตรพรชัยก็นี่แค่เรือกิจวาน ก็ว่าซิ่งแล้วยังจะเอาเรือจิตรพรชัยออกไปอีกนี่ครับ ขอคำเป็นตัวอย่างหนึ่งเอาง่ายๆ คือ เรือทัชชัยรุ่งเรืองเร็วๆนี้